สวัสดีค่ะ FC ที่รักทุกท่าน วันนี้สาวดำพารวยก็ได้มาหาปู่ไชยวานนะคะ มาที่วัดนะคะ มาหาปู่ไชยวานค่ะ แล้วก็ท่าน ยังไม่ ได้ให้นะคะนะ อย่าเห่ากันลูก <laughs> นี่ลูกนี้ อ๋อ อย่าไล่กันลูกอย่ากัดกันนะไปไปไป
โดมาพี่โดมาพี่โดมา มาพี่มาออกจากกัน
ไปลูกไปออกจากกันไปลูกไป อย่าทะเลาะกันลูกมีแต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะวันนี้สาวดำก็ได้มาหาพ่อปู่ไชยวานนะคะ ท่านก็ยังไม่ได้เขียนตัวเลขลงที่กระดานนะคะ ท่านบอกว่าอีกสักพักหนึ่งนะคะ ท่านก็จะเขียนตัวเลข ลงที่กระดานนะคะ สาวดำก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ ให้ FC ได้ดูกันนะคะ เมื่อวานนี้เราก็สนุกสนานกันเต็มที่นะคะสำหรับ เย็นจิตพอทีกับงานกฐินของบ้านเจ๊แดงค่ะ ก็หาถ่ายบรรยากาศสวยๆนะคะ มาให้ FC นะคะ บรรยากาศที่วัดเนาะ ค่ะ ตัวเลขก็ยังไม่ทันได้นะคะ อีกประมาณ สักแป๊บนึงนะคะพอปู่เพิ่นว่าเพิ่นสิอันเขียนลงใส่กระดานก่อนเพิ่นวางซี่ค่ะ เพิ่นว่า ฉันเดี๋ยวฉันใส่กระดานก่อนสาวดำก็เลยมายัง ถ่ายบรรยากาศ แต่อัน พี่น้องได้ร่วมกันค่ะ รถเก๋งงามพี่น้องเบิ่ง มาถ่ายบรรยากาศเนาะซ้ายขวาเฮาก็ถ่ายไปก็จะได้เป็นบรรยากาศให้ชมบรรยากาศวัด ค่ะ อันนี้วัดปูไชยวานค่ะพี่น้อง วัดปูไชยวานเนาะค่ะเนาะสาวดำบ่ทันได้กลับค่ะ ก็เลยสิมาเอาเลขครับ ปูไชยวานค่ะ แล้วสาวดำก็สิไป หาปูหา78กลับไปหาปูสายเขมรเนาะค่ะเนาะแล้วก็สิไปหาปู40ปู45ค่ะ ไปตาม สายค่ะ ไปตามสายเนาะสายได้มาแล้วก็สิมาเก็บ ภาพแล้วก็สิมาขอตัวเลขโชคลาภกับพ่อปู่ หลายๆพ่อปู่กับคุณยายนางก็สิไปอีกกับคุณตาทองสุขจังซี่เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะกับปู่วัดป่าอุดรค่ะ วัดก็เป็นวัดใหญ่พี่น้อง วัดใหญ่มากๆเลย พอดีนี่ พอเพิ่นมาเว้ากับพ่อปู่พอดีกับพี่น้อง
ว่าอยู่ดมเพิ่นบ่ได้ไป แล้วก็จะไม่ว่า เพิ่นก็สิรับแขกเนาะ เอากับวัดเฮานี่กับวัด ตั้งแต่นั้น ไปเมื่อผมอยู่จัดสถานที่ไว้นะ บ่มาดอก มันรักษาไม่เท่าไหร่ มีสามนี่ ไปสอง สองไปฟังที่เดิมครับครับ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> นางก็ตัวใหญ่แต่ลูกเดี๋ยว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 
ของผมบ่ไป
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็สิบ่ไปไปต้องผมหาแขกนะไม่ว่าไปไม่บ่ เราของผมไปนำกัน แต่ตัวนี้มันตัวเดียวกันอยู่ แต่ตัวเดียวผมเป็น
ค่ะพี่น้องพอปู่เพิ่นกำลังอันสิเขียนให้เนาะครับเนาะ
มีคู่เดียวของผมบ่ไปนำกัน
จ้ะ ของ
มันจะไปม่วนนี่เลยติ
เจ้ของพ่อได้อัน
ไปหามันติ
ค่ะหวัดดีค่ะพ่อ
ครับ
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าอีพ่ออันได้ตัวใดคือกันกับของอันปู่บ่
มีคู่เดียวครับ
มีคู่เดียวติพ่อ
ครับ
ตัวใดล่ะพ่อ
94 49
โอ้มีตัวเดียวคือกันกับปู่เนาะ
ครับ
อีพ่อได้ไปบ้านเจ๊แดงบ่นี่
บ่
บ่ได้ไป
ครับ
ขอโทษแต่พ่ออีพ่อซื้อหยังค่ะ
บุญเล่งครับ
อีพ่อบุญเล่ง
ครับ
อีพ่ออยู่บ้านไหน
ซื้อบ้านนี่แหละครับ
ติโอ้ลูกอะสิไปอันถ้ามีพ่ออยู่บ้านก็ได้ตัวเนาะ
บ่ครับบ่ต้องไปใต้
บอกอยู่นี่ล่ะติ
ครับ
แล้วตัวใดเนี่ยพ่อของพ่องวันนี้
ผมก็มี25 35ครับ
25กับ35แล้วก็สี่
กับเก้ากับ94
มีสามหางติพ่อ
เออ
มีอัน25
มีแต่มามันก็ อัน38ตัวนึงครับ
อ๋อมี38แล้วก็ไอ้35
ครับ
แล้วก็25
25
แล้วก็94 มีสี่หางเนาะ
94 ครับ
อีพ่อนั่นบุญเลี้ยงมันมาจ้ะ
ครับผมบุญเล่ง
อีพ่อบุญเลี้ยงเนาะบอกเราเขาไปไอ้ขอเบอร์อีพ่อไว้เนี่ยยามหาลูกมาลูกอยู่ไกล ลูกอยู่พุ่นน่ะอันไอ้อำเภอแวงน้อย
โอ้
ติดกับชัยภูมิโคราชพุ่นน่ะ
ครับ
ลูกมางานแล้วก็เลยมาหาพ่อปู่ไชยวานเพราะโชคดีแต่ว่าพ่ออีพ่อ <laughs> เน้นตัวใดแล้วพ่อ
ผมเน้นนั่น35
โอ้
กับ94
กับ94เนาะพ่อเนาะแล้วอันถือมาจากงวดแล้วพ่อ
ก็แบบมันก็คิดว่าแล้วมันก็บัดเข้าบัดออกบัดมันเข้าก็เข้าจังอยู่
อ๋อแล้วสามตัวมีบ่พ่อ
บ่สามตัวบ่ใคร
เฮ็ดส่วนมากสิเข้าล่างหรือเข้าบนพ่อ
เข้าบนหลายกว่าล่าง
เข้าบนหลายกว่าล่างเนาะมีอัน25 35 38 94
ครับ 90ตัวเน้น
94ตัวเน้นเนาะ
ครับ
อ๋อกะลูกขออนุญาตขอเบอร์โทรอีพ่อไว้นี่นะขณะลูกได้ไหมลูกจะโทรหาอีพ่อนะลูกอยู่ไกล FC อัน YouTube ทั้งพี่เขาพากันอยู่แถวนี้ทั้งนั้นเลยเนาะพ่อเนาะ ค่ะงวดเมื่อกี้นี่เขาบ่พ่อ
เขาอยู่ 15
เขา 15โอ้ยเสียดายลูกบ่ได้มาเนาะพ่อเนาะ
มันก็คือว่าแล้วมันก็ คนไปหลายอยู่ผมมึงบ่อันนี้
โอ้
<laughs> ครับ
ของบ่ค่อยได้บอก
ผมบ่ไป
<laughs> ก็แสดงว่าลูกโชคดีตัวนี้เนาะ โชคดีตัวนั้นมาพ่ออีพ่อพอดีเลย ค่ะมาเฮ็ดไอ้มาปรึกษากับพ่อปู่เฮ็ดหยังพ่อ
เดี๋ยว คนมาบวช
โอ้สิอัน
จูงบวชจูง
บวชจูงอ๋อจ้ะๆก็เลยมาอันหาท่าน
ครับ
หาหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสแม่นบ่ค่ะ
เพิ่นเป็นพระผู้เจ้าคณะตำบล
โอ้เจ้าคณะตำบลเนาะค่ะเนาะ ครับใส่แล้วบักลา เอาเดี๋ยวไปเอาอันบักลาปากกาเอาปากกามาขอเบอร์อีพ่อไว้แล้ว <laughs> ของพ่อปู่เพิ่นเขียนไว้แล้วเนาะ จ้ะงวดนี้ตรงกันตัวใดพ่อกับเลขปู่
94
94เนาะ
94
94ค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะพ่อขอบคุณหลายค่ะ
ผมแปดตะแปดกับหาบ่ไปนำกันผม
โอ้แปลกับหาบ่ไปนำกันเนาะ มีตรง
แต่มันก็บ่แน่ดอกว่ามัน
<laughs> บ่เนี่ย
<laughs> แต่ผมบ่ไปนำกัน
มีตรง จ้ะมีตรงอัน94ติพ่อ จ้ะให้บักหลาขอเบอร์นำอีพ่อบักหลา
ศูนย์หยังก่อน 093
ฉันซื้ออีพ่อไว้นำเด้อ
512 7194
ฉันซื้ออีพ่อนำ
พ่อบุญเล็ง
พ่อบุญเลี้ยง พ่อบุญเลี้ยง เบอร์พ่อบุญเลี้ยงกัน ค่ะขอบคุณหลายๆพ่อขอบคุณหลายๆจ้าพ่อค่ะที่เมตตาเนาะกันนะ
ครับครับครับ อยาก เห็นงานเนี่ยละ
อย่างนี้งานหยังพ่อ
งานศพ มันยาก ผมจะตั้งแลตลอดจนแล้วงานตั้งจิตได้ออก
จังสิได้ออกติ
ครับคันบ่ดูเขาท่านแล้วบ่ได้ตรงที่ไปใส่เลย
บ่ได้หนีไปไสดอกว่าติ
ครับ
ค่ะค่ะพ่อขอบคุณหลายๆจ้าพ่อ
ครับครับผม
ค่ะ ค่ะ FC ที่รักค่ะวันนี้ก็โชคดีเนาะมาเจอคุณพ่อบุญเลี้ยงเพิ่นได้ให้ เลขเนาะค่ะเนาะ25 35 38 94เนาะพ่อเนาะ <laughs> สาธุสาธุขอให้ฝันแม่นวันนี้มาเบิ่งเลขอันปู่ค่ะ มาเรียกว่าปู่เพิ่นได้เขียนไว้ให้แล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขออนุญาตปู่อันเมื่อกี้คุยกับปู่แล้วจ้ะเพิ่นนั่น เขียนไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็มาเบิ่งนำกันเนาะ พอปู่เพิ่นเมตตาเพิ่นว่ามาไกลเพิ่นก็เลยเอามาเขียนใส่ให้ <laughs> ค่ะ
ช่องที่ว่าในก็ช่อง
เอา
ช่องหยัง
ค่ะ
ช่องหยัง
ยังก็พ่อเอายังก็หลวงพ่อ
ช่องหยัง
กล้อง
ช่องหยังทายเอง
กล้องอัน YouTube
ช่อง YouTube นี่ช่องหยัง
จ้าลูกท้ายเฉพาะไอ้ตัวเลขนี่นะปู่
น้ำหยังที่ว่าชื่อว่าหยัง
โอ้อันช่องซื้อซ่องนางสาวดำแต่ปู่
ช่อง
สาวดำบ่
จ้าสาวดำพารวยปู่
ได้ยินแต่โดน
ได้ยินแต่โดนแล้ว <laughs> ปู่ว่าได้ยินแต่โดนแล้วพี่น้อง ปู่ว่าได้ยินแต่โดนแล้วเนาะค่ะเนาะ
บ่เห็นมาทางนี้
บ่เห็นบ่จ้าปู่ลูกอยู่ไกลก็บ่ค่อยได้มาจ้า
มันพาอยู่แถวทางร้อยเอ็ด
อืม
แม่นบ่กาฬสินธุ์บ่
กาฬสินธุ์ขออนุญาตนะปู่ลูกขออนุญาตถ่าย ตัวเลขไปฝาก FC เด้อพี่น้องปู่เพิ่นเมตตาเพิ่นเขียนใส่กระดาษให้เมื่อกี้นี่ค่ะพี่น้อง เลขบน ปู่เพิ่นให้วิ่ง4ค่ะ เลขบนวิ่ง4นะคะ2ตัวก็มี04 94 3ตัวให้594ค่ะส่วนเลขล่างปู่เพิ่นให้วิ่ง4กับ5เนาะค่ะเนาะ มานี่2ตัวจะมี04 15แล้วก็85ค่ะท่านผู้ชม เนาะค่ะเนาะเบิ่งเด้อค่ะเด้อสาวดำเนี่ยมา ฮอดปู่แล้วเดี๋ยวมาเก็บ มาเอาไอ้ ขอตัวเลขปู่เพิ่นก็เมตตาให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเบิ่งนำกันบัดนี้เฮา เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้ ค่ะ ลูกมาหลายเทื่อละอันบ่ค่อยเห็นปู่แม่ปู่ไปไสกลางเว้นนั่ง <laughs> ลูกมา 2-3 เทื่อบ่เห็นปู่จักเทื่อฮอกแต่เห็นมื้อนี้ล่ะปู่
มีธุระ
ปู่ก็บ่ค่อยได้อยู่นะคะเนาะ ปู่ก็มีธุระไปหันไปนี่ค่ะมื้อนี้ก็ถือว่าดวงดีโชคดีสาวดำก็ได้พ้อปู่ <laughs> คันมาช้าน้อยหนึ่งก็สิบ่พ้อน่ะเนาะปู่เนาะ <laughs> มาช้าน้อยหนึ่งก็สิบ่ พ้อปู่ละมื้อนี้ดวงดีโชคดีค่ะได้พ้อปู่ค่ะพี่น้อง อย่าลืมเนาะค่ะเนาะนี่นะปู่เพิ่นเขียนให้เมื่อกี้นี่ค่ะ เพิ่นให้บนวิ่ง4 2ตัวเพิ่นให้04 94 3ตัว594หางเดียวค่ะ เลขล่างปู่ให้วิ่ง4กับ5 2ตัวมี04 15แล้วก็85เด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เพิ่นได้ จัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะแคปเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอเด้อ ช่อง YouTube อยู่พี่เพิ่นมีแต่อยู่ทางพี่เนาะปู่เนาะ จ้ะช่อง YouTube มาไกลๆจากนางเนี่ยบ่มีแม่ปู่
บ่มี
บ่มีค่ะมีแต่ช่อง YouTube มีแต่อยู่นี่หมดเลย
แถวอ้อมแอ้มนี่ล่ะ
จ้ะอยู่นำอ้อมแอมน่ะปู่อันบัดนี้เห็นพ่อ เพิ่นได้มีเวลามาเพิ่นซั่วสิออกเพิ่นได้มา3เทื่อ4เทื่อเนาะปู่เนาะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆแล้วอีกอย่างมันพอเลขออกปั๊บเพิ่นก็มาเลยเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆมีแต่อยู่ใกล้ๆนะปู่ ค่ะขอให้ทุกคนแคปเอาไว้นะคะแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านมีโชคนะคะขอทุกท่านมีโชคนะคะมีเงินมีทองนะคะ ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะคะขอทุกท่านโชคดีกับเลขปู่เด้อพี่น้องปู่ไชยวานค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวอันคลิปหน้านั่งก็สิ อันบ่ได้มาอีกดอกค่ะ FC ปู่เพิ่นเขียนไว้ให้แล้วก็คือเพิ่นฟันธงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะปู่เพิ่นฟันธงให้แล้วเพิ่นเขียนไว้ชัดเจนเลยค่ะ ตัว
คันบ่ได้มา รอบหน้าโอกาสหน้าก็ เอาเบอร์ ข้างใต้
เอาเบอร์นั่นอันนี้เบอร์โทรปู่เนาะ
เบอร์ไลน์
อ๋อเบอร์ไลน์ปู่ติค่ะอ๋อ จ้าๆโอ้คันปู่บ่
ไลน์ไปบอกไลน์ไปบอกดอกคันบ่ได้มา
จ้าอยู่ไกลเนาะปู่เนาะค่ะปู่เพิ่นบอกว่าเบอร์ข้างล่างเป็นเบอร์ไลน์ปู่ เดี๋ยวสาวดำก็สิ add ไลน์เพิ่นเข้ามาค่ะคันบ่ได้บ่ว่าอยู่ไกลพี่น้องไปกลับอันพวกฮอดบ้านอำเภอแวงน้อยไปกลับนี่สกลนครนี่ ไปกลับก็อยู่ประมาณ600กิโลค่ะสาวดำขึ้นอยู่จังหวัดขอนแก่นแต่ว่าจากขอนแก่นไปบ้านสาวดำบ้านละหารนาน่ะ150กิโลค่ะพี่น้อง70 80 90 150กิโลฮอดบ้านละหารนา <laughs> ก็เลยไปกลับก็ตกเกือบ600ก็ขาดอยู่แค่10พอ10แล้วก็เฮาไปหม้องหั้นหม้องนี้มันก็สิเป็นไปกลับ600แล้วปู่ ค่ะบางเทื่อก็สิบ่ได้มาหาปู่ปู่เพิ่นก็เมตตาว่าให้ add ไลน์มาคันบ่ได้มาเพิ่นก็สิไลน์ให้ ไลน์ส่งให้สาธุสาธุสาธุค่ะปู่ขอพี่น้องทุกผู้ทุกคนแคปเอาไว้เด้อค่ะเด้อขอทุกท่านโชคดีนะจ้า